เก็บภาพบรรยากาศนะครับ มื้อนี้ เก็บภาพบรรยากาศครับมื้อนี้แสงแดดออก เบิ่งแสงแดดกระทบกับก้อนเมฆครับ สวยงามครับนี่ครับ อยู่ระหว่างการเดินทาง นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบิ่ง สวยๆงามๆครับ เก็บภาพบรรยากาศก้อนเมฆสวยๆงามๆให้เบิ่งครับนี่ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง เก็บภาพบรรยากาศอยู่หน้ารถครับ มื้อนี้แสงแดดออก นี่ครับให้เบิ่งภาพ ก้อนเมฆสวยๆงามๆ